เรามาอยู่กับเกม Roblox และการต่อเรือ นี่คืออะไร อ๋อ ไปด้วยกันเหรอ
ไปด้วยกันไปด้วย
มันคือเรือ
ไปเอา
คือเรือที่ไปด้วยกัน
โอ้โห พี่
อย่า
พี่ขอสันโดษสักสักครู่
ที่ที่นั่ง วาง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 ที่นั่งก่อนตอนเนี้ยไม่มีใครวางที่นั่งเลยเหรอมีแต่ผมที่
เรามีเรามีเรือลำเดียวเรากลัวจะไม่รอด
ไอ้ พี่กำลัง พี่กำลังจะวางอืมนี่ที่นั่งวี
ฟิวฟิวครับ เจ้า
เออนี่นี่นี่
ทำไมทำไมเจ้า
อ๋อ
ทำไม ทำไมเจ้า
พี่มีแผนการต่อเรือที่ดีแล้วนะเว้ย
โอเค
เฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยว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  อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ใหม่
พี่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 บังการ ทางทางเรือผมเหรอพี่
การพุ่งของผมอ่ะ
พี่พี่บังอะไร
นี่
โอ้โห
พี่พี่เห็นไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยเรืออลังการมากโอ้โหเดี๋ยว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 
พี่หนี
รอกัน เรืออลังการกันมากเลย โหรอกันรอกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะตามไป เดี๋ยวได้ได้
มีความบอก
ได้แล้ว
ของผมเหรอพี่ เฮ้ยผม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 สุ่มกล่องผมผมได้ของของมาเพิ่ม เฮ้ยดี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 
คือมันจะเป็นต้องใช้ให้หมดไหมเนี่ยฮะ
ผมได้บล็อกมาเยอะ
หรือไม่ต้องหมดก็ได้
ฮะ
ไม่ต้องหมดก็ได้
นี่เรือผมโคตรจ้าบมาดิ
พี่ไปก่อนไปพี่ไปก่อน
ให้พี่ไปก่อนเหรอ
ใช
เอ่อเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
กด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  กดเลยกดเลย
โหดูเรือเขาโอ้โหเรือเขาโคตรอลังการ พี่ไปแล้วนะ
ไปเลยอ่ะกดอีกคนนึง
บอกแล้ว
อ่ะไป
โอ้โหโอ้โหเรือแม่งระบบการควบคุมอย่างดี อืม
เอ็นจอยจอยครับ
เราชิวๆนะพี่แบงค์เนาะ
ว้า โอ้โหเรือ
เออ
วี ไอ พี เกิน
รู้สึกกูตรงตรงพี่กับฟิวอ่ะ พี่ว่าพี่กับฟิวเสียวใต้ก่อนนะ
เออต้องต้องถามคนขับ
น่าจะดูน่าจะ
ฟิว
คนขับอะระวัง
ล่วงก่อน
พี่ว่าน่าจะล่วงก่อนนะพี่กับฟิวอ่ะ
ด้วย
มาดูกันนะใครจะล่วงก่อน
ผมพยายามผมพยายามอยู่ผมพยายาม
เออจะไปให้ไกลๆเลยเนี่ย รอรอ เอ้ย
ตามตูตามตู JACK ไหมตามตู JACK ไหม
เรือพี่แจ็คดีกว่าอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่น
โอ
อุ้ย
นั่นนั่นนั่น
้ยชนชนไปก้อนหนึ่งแล้วชนไปก้อนหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ฟิวฟิวฟิ
อยู่
เอาแล้วเอา
วหายไปแล้ว
ไหนอะ
แล้วเอาแล้ว
มองหายไปแล้วฟิว
หัวหายหัวหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยทำไมเรือมันหนักๆวะ
เดี๋ยว
โอ้โหแม่งเข้ามาเฟอร์ไพรส์ไปก้อนหนึ่งเลย ไม่เป็นไร
เอา
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาตาย
เอ้ย
สวย
ผมกำลังเดินไปผมกำลังเดินไป
เอาอยู่ไหนกันอะ อยู่ไหนเอ้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้มันพัง ค่อยๆเข้าไปอ๋อ
ปวด
ต่อไปแล้วนะ
ปวดหัวเลยฟิว
จะปวดหัวเลยทีเดียวเชียว
เฮ้ยด่านนี้ผ่านสบาย
ช่วยช่วยสอบช่วยสอบ
ไปแล้วนะ
กัน
อุ้ย โอ้โห
อ่ะพี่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 แบงค์แบงค์แบงค์
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มาช่วยกันต่อยังอ่ะ เอาพี่แบงค์พี่แบงค์จะโซโล่เหรอพี่
เฮ้ยพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตามเรือพี่ให้ดู
แย่แล้วพี่ผมแย่แล้วผมอับปางแล้วพี่
อืม
โอ้โหแม่งโอ้โหโอ้โหนินจาโอ้โหอื้อหือร่างแหลก อืม โอ้โหเหลือแต่กล่องยังไปได้อีก เอ้าเหลืออะไรเดี๋ยว อ่ะได้
เรือวี พี
แล้วมัน save เรือแล้วมัน
เรือวีพีเนี่ย
save เรือไงวะดอย
อ๋อ save เรือก็ไอ้ตรงนั้นไงพี่
ไอ้แล้วไอ้รูปกล่องสมกล่องสมบัตินี่มันทำอะไรได้วะ
ไว้สุ่มไงพี่สุ่มอุปกรณ์
ก็ สุ่มของสุ่มของเพิ่ม
ไม่ไม่ อุปกรณ์อุอุปกรณ์กล่องสมบัติเนี่ย
อ๋อกล่องสมบัติเอาเอาเอาไว้ประดับพี่ผมรู้แล้ว
โอ้โห ดูเรือตะแบงนี่ โอ้โห เกินเอ้ยเดี๋ยว
ดูนะดูนะ
แล้วผมสุ่มอะไรได้ปะมาเอาเดี๋ยวมาเจอกันอันนี้อะไรอะ อะไรวะเดี๋ยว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  เดี๋ยวอยู่ข้างๆตะแบงเลย
มามาพี่เรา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 มาแข่งกันดีกว่าไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราไปพร้อมกันมา
ก็เดี๋ยวไปพร้อมกันไงแต่เดี๋ยวสร้างใหม่ก่อน
มามามาฟิวฟิวฟิว
นี่ ปานีตอะต้องปานีตในการต่ออะแบบเอ้าอะไรอะหมดเหรอ โอ้ไม่เอาถ้าทั้งหมดหมดทั้งหมดเขาออกเดี๋ยวใช้อันอื่นแทน รู้รู้สึกว่าเรือพี่มีแบบแผนที่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวใครครับแค่ประตูบ้านไปเอาประตูบ้านมาประกอบเรือน
อ่ะโถ่เอ้ยมันเป็นสไตล์โถดอยดอยไม่เข้าใจอะดอยเดี๋ยว โอ้โหแม่งเรียกเรือโนอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามา
ประมาณไหนวะ ตรงยังวะตรงยังวะ
ผมผมใช้อุปกรณ์
นี่ตรงแล้วเดี๋ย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 ว
ทำไมทุกคน ทำไมแต่แต่ละคนได้ ได้ของดีหมดเลยวะ
อืมพวกคุณต้องยอมแพ้ให้แก่ผม เรือของผมนั้น
เสร็จแล้วพี่
โอ้โหเนี่ยโอ้โหดูเรือเขาดิพี่นู่นข้างหน้านู่น
นี่
เดี๋ยวเจอกู
เรือ
เดี๋ยวก่อนขอสุ่มของเพิ่มก่อน ของมีน้อย
ประมาณนี้
ของมีน้อยสุ่มของเพิ่ม
เอ้า ผิดผิดผิดลบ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  ถูกปะวะ
โอเคได้มาได้เพิ่มแล้ว
แป๊บนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
พร้อมยังพร้อมยัง
ยัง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 
ยัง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 ใจเย็นสิโอ้โหรีบเหรอ
แล้วแล้ว save เรือไงบอกพี่หน่อยดิ
ก็ก็ก็ตกก็ปุ่มพี่พี่พี่เห็นปุ่มมันไหมที่มันจะเลือก เลือกเลือกสีได้พี่พี่พี่เห็นอะไรอีกอันหนึ่งไหมที่มันมีคำว่า
เม
save
เมนู พี วี พี save อ๋อนี่ไงนี่ไง
แล้วแล้วแล้วพี่พี่กดคำว่า save นะพี่อ่านดี
นี่ นี่คำว่า save อันแรกนี่ไงแล้วก็กดคำว่า save แล้วก็ yes ใช่ป่ะ
ๆอืมใช่ถ้าถ้าถ้าเราจะเสกเรือมาก็เราเราก็กดเราก็กด
แล้ว
L
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออกกากระบาดเข้าใหม่ดีว่าได้ป่าวะ คือพี่ save ไว้อันแรกอ่ะอ๋อต้องตั้งชื่อป่ะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยพี่จะตั้งอ่ะพี่ชอบ
ดูแต่ละองค์
มันมัน
no r เฮ้ย
เป็นเรือแต่เป็นเรือแต่คนเริ่มปวดหัว
save yes โหลดเรียบร้อย
โอ้พี่เชย
ฟิวอะ มามามา
พร้อมยังพร้อมยังพี่โคตร
เฮ้ย
ลงลงเอายัง
พร้อมเลย พร้อมยัง
มามาพร้อมพร้อมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
มาขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นนะนะไปเลยนะ
ก่อน
โอเคลุย
หนึ่งไปเอาเอาอะไรวะ
ไปละ
มันไปเองเหรอ
ไปละ
ไปไป
ผมผมเป็นหัวหน้าไงผมเป็น
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
หัวหน้า
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือกู
เอาอะไร
ได้ได้
เรือกู เรือกูเรือกูเรือกู
ฟิวอะไรของฟิวเนี่ย
ไป
เอาอะไรวะ
ไปได้ไปได้เว้ย
มันถอยหลังโคตรแรงเลยฮะเฮ้ย
ตาย
ไอ้
ใครเนี่ยอย่ามายุ่ง
ผม
ทำไมเรือกูเอียงข้างวะ
<laughs> ไม่นะ
ไปได้
ไม่นะลูกพี่ <laughs> ลูก เฮ้ย
ไปได้
เฮ้ยเปิดกล่องสมบัติดิพี่เปิดกล่องสมบัติดิ
สุดสุดสุดเรือผมสุดสุดแล้วเนี่ย
เชี่ยบูบูลลี่ไว้เหรอ
โอ้โหแต่แบงค์โคตรลำบาก ข้างหน้าปลอดภัยไหมลูกพี่
ต่อไปครับ
โอ้โหแต่แบงค์ชนยับเลย
เฮ้ยพี่พี่อยู่หลังเว้ย
เอาใครวะข้างหน้าเนี่ย โอ้ยเฮ้ย
อ๋อไอ้เหี้ยเรือกูคว่ำ เอาแล้วเหี้ย
ไปแล้ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่ไปเลยนี่ไม่ไปเลย
อู้อย่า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 
เหี้ยเครื่องยนต์กูร่วงไปแล้ว
เอาอู้แม่งเซอร์ไพรส์ชิบหายออกมา
เครื่องยนต์กูร่วงไปแล้ว
เครื่องยนต์ร่วงทุกอย่างจบ
ผมยังไม่เลือกผมยังอยู่ผมยังอยู่
ไอ้เหี้ยกูตาย อืม ไม่นะ
พี่พี่ต้องมาพี่ต้องมาต่อเรือเขากลับมา
เขาอยู่ข้างหน้าผมอะพี่แจ็คว่าผมด้วยดิ
พี่เอง
ดอยมึงไปก่อนเขาเลยเหรอ
<laughs> พี่ผมเรือผมไม่ไปดิพี่เมื่อกี้
ใช่คุณเรียผมดิพี่แจ็คตั้งแต่เริ่มแล้วเนี่ยเกมตั้งแต่เริ่มเลย
ไปไป เรามาฟิวชั่นกันเลย
เดี๋ยวพี่จะไปด่านกีตาร์เอง
มาพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมย้ายย้ายนี่มา มามามาพี่พี่พี่กับแจงผม
หาเอ้ย ไอ้ฟิวทำอะไรเรือพี่ไอ้ฟิว
เราเรา เราเราเราต้องแบบควบคุมสองไว้พี่
เอาแน่แน่ใจเราจะคุมสอง
เนี่ย ให้มันเข้ากัน
คุมไปต่อนะพี่แจ็ค
โอ้โอ้ชนแม่งเลยหาแม่งไม่มีทางเลือกแล้ว
ดูผมขอเปลี่ยนด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นนินจาเรานินจาใจเย็นลูก โอ
ยังรอดพี่แจ็ค
้
ครับผมยังอยู่รอดปลอดภัยไร้สารกันบูดกันเน่า
ด่านเฮียอะไรเนี่ยโอ้ตายแล้ว ไอ้
อ่ะพี่พี่แจ็คอย่าชนกัน
ไอ้ฟิวอย่าทำอย่างนี้อย่าทำกับพี่อย่างนี้ฟิว
พี่อย่าทำอย่างนี้กับผมสิ
ทำไมมันไม่เท่ากันนะ
ตามกับผมมาเลย
ตามอะไรพี่พี่ พี่มีทางของพี่เว้ย
เหี้ย
อ่าได้พี่ตามตามของพี่นะ
เป็นเป็นเป็น
โอ้โหแต่ทางของพี่แม่งรันทด
โอ้ แค่ตามผมมาก็ปลอดภัยแล้ว
ทำเรือเหมือนครั้งแรกที่ทำ
เฮ้ยมึงปาดนตรีมาไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ
ชิบหายแล้วผมโดนผมโดนย้อมสี
ยังไงพี่แบบ
เอ้ยเอ้ยเรือกูพังเลยเนี่ย โอ้ตายแล้วเหลือแต่เบาะเนี่ย
จะ
เอาดิอย่างน้อยก็ไปถึงด่าน ด่านอีกด่านนึงขออีกด่านนึง
เอ้า
<laughs> อะไรกันเนี่ย
เรา เรารอดมาได้ไง
เรารอดแล้วเว้ยเราจะไปให้ไกล
เรารอดมาได้ไงครับ
เย้ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเคลียร์ทางให้พี่เดี๋ยวผมเคลียร์ทางให้
เคลียร์ไม่ทันแล้วพี่เลี้ยวไม่ได้แล้ว พี่ไปด้วยพี่ไปด้วย
ครบ
พี่ไปด้วย
ดอย มีเรามีเราแค่สองคนใช่ไหมที่เรายังอยู่นี่
<laughs> ไอ้ฟิว
เขาไปไหนกันแล้วนะ
พี่ของผมรู้ละ
ยังรอด รอดอยู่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 
เคลมเนี่ย
พี่พี่พี่เคยเห็นสเต็ปงบงบน้อยพี่พี่มาดูนะ
เอาเอาเอาอันนั้นออกไปของใครเนี่ยอันนั้นออกไป
ไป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 นี่ไม่ใจ
เก้าอี้เก้าอี้แรกพี่เก้าอี้แรกพี่
ฮะมาเก้าอี้แรกของพี่ก็ไปไป โอ้โห
แจ็คแจ็คอันสุดท้ายแจ็คบังคับเรือ
มามา
ใช่
ไปไป
ไปนึงไปนึง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่
รอผมก่อน รอผมก่อนรอผมก่อน
พี่กดแลนละโอเค
แล้วมันไม่หนักขวาไงเนี่ยไม้ใครเนี่ย
รัด หมอมันไอ้
เฮ้ย
ไอ้ดอยมันกันตัวเราไงกันตัวเรากระเด็น
อ๋อ อ๋องั้นงั้น
พึ่งนะอย่าพึ่งนะ
เออพี่พี่แบบโหเรือนี่ ในแบบทวีปนี้ไม่มีใครเท่เท่าเราอีกแล้ว
อืมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ฟิลสร้างระยันสตาร์วอร์
อืมพี่ต้องเจอของผม
พร้อมพร้อมพร้อม
แค่นี้ แบบ นี่ไง
เปิดประตูพร้อม
<laughs> บา ดดอยมา
นะ คือคือคือ
โอ้โหดอยแม่งติดฟิกอย่าง
เอาละพร้อมละ พร้อมละ
แย่โอ้โหไอ้เหี้ยเป็นไรประโยชน์ชิบหายเลยโอ้โห แบกเอ้ย
อันนี้ ที่ติดมานั่นคืออะไรประโยชน์เลย
ติดมาไม่คนไรประโยชน์เลย
เอาแล้วมีควันเนี่ย
โอ้โหแม่งเอ้ย อ๋อเราก็แบบเออ
นะ
นี่ พับพับปีกขึ้นเพื่อแบบเป็นการเพิ่มความเร็วให้แก่ตัว
เลี้ยงเลี้ยง
นักดิฟ เอานักดิฟปะ
คนที่ไม่ใช่เจ้าของเรือคลิกเปิดกล่องได้ป่ะแบบแบบอย่างเงี้ย
เปิดได้พี่เปิดได้
ได้
นี่เอาจะปิดหน้าทำไมหน้ามันไม่เชิดเลยนั่นน่ะแบบเราแบบพร้อมเชิด วิ่ง
ด่านนี้ easy
ไอ้ด่านไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
แฟบแบบพี่ easy อ่ะ
ด่านนี้ easy
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไปไปขี่มีไว้นะ
แม่งเอ้ยโอ้โห
เอาละครับโอ้
เอ้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเอ้ยนี่ของเราเยอะทรัพยากรเราเยอะ
พี่เราเราเรา หา ผมรู้แล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอต่อเติมเลยแป๊บนึงผมรู้แล้ว
เลาะเลยเลาะมุมเลยอุ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห
เอา จะโดนยิงไง
ผมยังไม่ถึงด่านนี้เลยนะยังไม่เคยถึงเลยนะ
โดนยิงโดนยิง
ถึงก็เกินแล้ว
โอ้โหกองโอ้ล่วงไปแล้ว
ผมถึงไอ้ด่านไอ้ด่านนี้มานะ เฮ้ยผมบอกแล้วของผมไม่มีประโยชน์ เฮ้ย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 
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงดอย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไฟกูยังอยู่สิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดของพี่คือไฟ
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บหนีถอยหลังแม่งเลย
ผมผมรอด
นี่ ค่อยๆดิ
ไม่นะ
ฟิวฟิวมีไหนวะ
มา
เฮ้ยพี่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 ดูไอ้เหี้ยอันนี้เอาไว้ชิบหาย
เฮ้ยแต่แต่พี่ไม่เดินหน้าแล้วนะเห็นปะพี่ถอยหลังอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว มันไปยังไงวะ
เคลียร์แล้ว
มันไปไงวะ
ไม่น่าถอยหลังเลย
เฮ้ยมึงเลยไปเลยอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว พี่เรียบร้อยแล้วนะ เราตามกรรมแล้วนะ <laughs> เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วโอ้ปืนใหญ่ว้าวไอ้ห่าเอ้ย
ไปแล้วแจ็ค กูยังอยู่พี่ยังอยู่
ไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วย
ผมหลุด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 
พี่พี่พี่ยังอยู่บนเก้าอี้แจ็คยังรอดอยู่
พี่ อุ้ยอุ้ย พี่
พี่ยังไม่รอดแล้ว พี่ไม่รอดแล้วน้องพี่ไปแล้ว
ตะแบงตะแบงเอาเทอร์โบมาติดตรงสีดำที่ผมกำหนดไว้ให้อ่ะ
ได้จะคิดให้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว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 ทำไมมัน มันเท่ากันเหรอ
เอ้ยรอดูรอดู
เท่า พี่พี่ต้องย้ายนี่ละมันมันดูไม่เท่ากันเลยพี่
เฮ้ยแล้วของแรงต้องบิด โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พี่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 ต้องเอาไอ้ไอ้ไอ้สองอันนี้ออกอะพี่ผมว่า
ตอนไหน
สองอันที่พี่ที่พี่นั่งอยู่เนี่ย
มันมันเป็นที่นั่งเหรอ
ไม่มันคือมันเป็นที่นั่ง
นึกว่าแบบเป็นที่ชี้แบบชี้มุม เฮ้ย
เฮ้ยผมรู้ผมรู้ผมรู้ผมมีผมมีผมมีอันนึง เสาเหี้ย
เย็ดเกตกูโคตรกากเลย เดี๋ยวเราต้องต่อดีๆเว้ยเพราะหลักฟิสิกส์มันต้องมี พร้อมยัง
พร้อมแล้วพี่พร้อมแล้วผม
เฮ้ยพี่
มามามา
ผมไปรอแล้ว
ที่กั้นเราที่ที่กั้นเรายังไม่มีเลยพี่ใจเย็น
นี่ไงแบบ เอ้ยดอยเรือไอ้ยปืนไปตั้งแบบที่ที่ว่ามันยิงได้ไกลๆดีมีไหมวะ
โอ้พี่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 จะพี่จะเอาใช่ไหม
โกโกโก มามาโกโกโก
พี่จะ พี่พี่จะเอาจริงใช่ไหม
เดี๋ยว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 ไอ้ห่าตะแบงแปรพักไอ้ดอยตะแบงแปรพัก
ไม่ไม่พี่อยากลองเลยพี่อยากรู้ว่าชีวิตกูจะหาไม่ไหมไปกับมัน
เอาชื่อก็จะหาไม่ไหมดอยมาดอยขึ้นมาเลย
พี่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 เห็นพี่เห็นปลายปลายยอดนี่ไหม
ไหน เออมันต้องอย่างนั้นไอ้ดอยไม่ต้อง เออไปดิ ว่าหน้าว่าหน้าเรือมันทิ่มแน่เลยว่ะ
ไปดิไปดิ go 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 go
ขึ้นมาขึ้นมา go go let's go
ฮะ
โกทูโกทูโกทูไปไปไป
ไปแล้วจ้า
ไปกับเพื่อน
ดอยนั่งงั้นเหรอดอยไปแล้วนะ
จ้า ใช้ใช้ผมนั่งไหนอะ
อะไรวะเนี่ยโอ้โหปืนมึงไปก่อนเลยดอยเอ้ย
เยี่ยปืนกู
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วของแรงตะแบงค์เฮียแม่งไร้ค่าเมื่อเมื่ออยู่กับเรา
รู้พี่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 อยากรู้ไหมจะเป็นยังไง
อ๋อผมติดอะไรกับมัน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ลองกดไหม
ทั้งนั้น
ไอ้ดอยไอ้ดอยเดียวไอ้ดอยไอ้ดอยกูตอกไอ้ดอยอย่าทำกับกูอย่างนี้ไอ้ดอยเอ้ย
นี่ไง
ของแรกไร้ค่าเหรอ
นี่ไง
มึงทำกับกูได้นะดอย เอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาต่อ part หน้าให้ครับผมสนุกมาก ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผมฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ